เหรอเราจะเน้นสวยใช่ไหมได้เลย นี่แหละสวยแล้ว
ยายทำดีๆแล้วแล้วยายก็ทำ เอ็น พี ซี เร็ว
อืมหิว ต้องให้ไอซ้อมมาเรียนไอติมวะ
เมื่อวานเมื่อวานหนูไปไลฟ์กับ เจ๊ดอยมา
อ๋อเห็นมีคนแคปไปอยู่
ใช่ เยินเยอะเยินเยอะก็เยินเยอะเยินเยินเยินเยอะเยินเยอะในไอจีมันชอบแบบมันมีคนรู้จักเรามาเยอะอะ มาดูเยอะก็เลยแบบเขินๆอะ
ต้องใส่ฟิลเตอร์สวยสิ แต่ละสวย
ยายไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะหนูหนูแค่ปรับเพิ่ม brush ตรง beauty อะเดี๋ยวหนูไปปรับสมมติหนู
โอ้พี่คิดว่าเพื่อนสวยเหรอวะ
แสงมันได้แสงมันได้ เนี่ยอีหน้า V shape ก็ออกละแล้วตาโตตาโตไม่ได้เอาออกนี่เอาออกแหละ จมูกจมูกจมูกเอาออกละ ตัดผมที่นี่ไม่แพงค่ะเพราะว่าตัดฟรี เป็นสปอนเซอร์ เดี๋ยวก็จะไปทำเล็บและทำทำเล็บก็ฟรีเพราะว่าเป็นสปอนเซอร์ เดี๋ยวก็ skincare ก็ฟรีเพราะว่าเป็นสปอนเซอร์
เธอเธอเล่น เอ็น พี ซี แล้วเพื่อสิได้ส่งสติกเกอร์ให้เธอ
<laughs> อืมหัวใจหัวใจหัวใจ เหรอ
ยังไม่มีคนส่งเลย แต่ว่าสอนทำไอ้นั่นได้ล่ะ
เฮ้ย สอนทำอะไร
ดอกไม้น่ะแม่แค่เกสรดูฮัชิวฮัชิวฮัชิว
หอดบุญเดือนหกยามฝนตกห้ำพื้น อย่ากดรับเออ จริง
แม่นบางคนคือเฮาบ่รู้จักอีหลีเด้แล้วแบบขนาดคนรู้จักบางเทื่อเฮาก็บ่ได้กดเด้
เสียงจวดจูดบังไฟแสน เออ โอ้คนดูก็พันสามอยู่เด้อ ถ้าถ้าคนดูถึงสองพัน ถ้าคนดูถึงสองพันยายยุ้ยจะจะเต้นลมพัดตึ้ง
เอาล่ะมันสิตีลังกาอยู่นี่ข้างห้องเขาสิตกใจ
เดี๋ยวไอ้นี่ตาแห้งไปหยอดตาก่อน
เสียงดังต่ำดังต่
ตั้งกะละว่าดังตัง
ำโอ้ยยายยุ้ยใส่ชุดนอนแล้วมื้อนี้ฟ้อนบ่ไหวแล้ว
แต่อุ้ยนี่ออกมาตรงแสงยิ่งน่ารักอุ้ยอุจิ วันนี้ วันนี้ว่าจะอันนี้เด้ อยากแต่งตัวเป็นเวนส์เดย์ ละละลอยลอยไปตกวงใจให้อายลุบลม
เออเล็บฉันเฮ็ดได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วบ่ทันได้หลุดอยู่เลิศนะ
ใช่ไหม
แต่ว่ามันยาวเหรอเดี๋ยวตัดจนว่าสิอุ๊ยอยากกินองุ่น องุ่นภาษาญี่ปุ่นเขาเอิ้นว่าอิหยังวะมื้อนั้นเพิ่นสอนอยู่จำจำบ่ได้
รอ
เออ
หนูกับบ่รู้
องุ่นเขาพูดว่าอะไรนะ ถ้าเราจะพูดว่าแฟนพันก็ได้นะ
เรียกไปเกรฟเกรฟ
ไม่เกรฟนะเขาไม่รู้ มันมีภาษาญี่ปุ่นเลย
อันนี้ องุ่นโอกายาม่าวันนั้นน่ะเสียดายไม่ได้ซื้อกลับมา วันนั้นไปลงทินกับ
โอ้องุ่นที่โอกายาม่าอร่อย
อร่อยมากที่มันหวานเหมือนน้ำผึ้งเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เคยกินอยู่แล้ว แล้วแล้ว
แต่ว่าหนูไม่ได้ซื้อกลับมาวันนั้นน่ะเสียดายเสียดาย
นี่ตรงฉันอยู่นี่มันบ่แม่นหน้าองุ่นแล้วมันเลยแพงแหมแพงแพงในช่อหนึ่งก็แบบ สองพันกว่าเยนอะ
เนี่ยช่อนี้หนูซื้อมาก็พันพันเจ็ดร้อยเยน
เออถ้างั้นก็เท่าๆกันเพราะว่าองุ่นมันหมดช่วงมันแล้ว
กินไม่ไหว แต่อยากกินไม่ไหว มันก็เลยต้องสักหน่อย
คนถามว่าทำเล็บที่ไหน ทำเล็บที่โคราชจ้า
ที่จริงอ่ะตรงเนี้ยแสงสวย
เออ
ถ้าเกิดเปิดไฟอะ อันนี้ปิดไฟข้างหลังเพราะว่า
ทำเล็บอยู่ โคราชมา
ปิดไฟข้างหลังเพราะว่าอันนี้จะได้เห็นชัดๆหน่อย
โอ้ยถ้าเอาองุ่นมากินอ้างฉันฉันก็เลยอยากมื้อฉันจะไปนำหาซื้อก่อน แต่ว่ามันต้องไปถึงห่างพุ่นไหม เล็บพี่แววเลิศ
หึ
ไม่ทุกคนเล็บพี่แววคือ
มัน จิกที่เราด้วยเหรอ
เห็นบนอื่นไหมข่อยข่อยมันยาวเหรอแม่ข่อยเลยตัดออกเลยอ่ะมันก็เลยเหลือสำนีละมินิเอาเจาะแหละ
เว้ย
แต่ว่ามันไม่หลุดนะประมาณเดือนกว่าแล้วอ่ะไม่หลุดเลยอะ
อืม
เธอคนญี่ปุ่นเขากินองุ่นทีละไม่เกินประมาณห้าลูกอ่ะ แล้วเขากินประมาณพวงหนึ่งอ่ะ
กินก็ก็กินวันละพวง
แม่นบอก
ใช่
เออเขากินบ่แม่นมื้อละพวงนะคาบละพวง
อืม
ฉันสังเกตเบิ่งคนญี่ปุ่นเพิ่นสิกินนั่นองุ่นแบบว่า สี่ห้าเม็ดอ่ะ อืมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเพิ่น
อืมหนูหนู ที่บ้านเป็นสี
เพิ่นย้านอ้วนหรือว่ามันแพงวะ
ยายเมื่อกี้มีคนบอกว่า หนูหน้าเหมือนวิกกี้แฟนพี่เวียวะสั้น คือบอก
อุ้ยมีคนส่งหัวใจให้อุ้ยถ้าเป็น เอ็น พี ซี ถ้าคนส่งหัวใจให้เราทำไงดี ขอบคุณค่ะเต ขอบคุณค่ะ <laughs> นี่ไงพี่ปอยขอบคุณค่ะ เฮ้ยขอบคุณค่ะเออหัวโขก
อืม คนส่งไอติมให้หนูหกสิบห้าแท่งแล้วเนี่ย
เร็วๆเรียไอติมเร็วๆเหมือนไอ้ซอสอนเมื่อคืนอ่ะเฮ้
อืมอืม
จะต้องเรียไอติมนะคะ ถ้าถ้ามีคนส่งดาวให้เราต้องทำไงวะ
ดึงดาว
ดึงดาว เฮ้ยดอกลีลาวดีแพ้เกสรดีกว่า <laughs> เชี่ยวเชี่ยว โอ้ยทำบ่เป็นดอก เอ็น พี ซี น่ะ
อือหือมีคนบอกว่าแม่พจมานไม่ไม่อันนี้เป็นเวนส์เดย์
บอกคนดูด้วยค่ะเว้นดีคืออะไรคะ
เวนเดย์ก็คือ
ใครจะไป
เวนส์เดย์ก็คือน้องไงน้องวันพุธไง
เพลงมาเสาแถววันนี้
ยายหนูหมด
เมื่อเลขที่ออกแล้วจังไดกับ จังไดก็ออกหลักศูนย์ละมื้ออื่น วิ่งศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาซื้อเลขจากวิ่งศูนย์จากหาร้อยดีป่ะเฮา
ทำไมถึงเรียกยุ้ยว่ายาย
เพราะว่าลักษณะเด่นของคนที่ชื่อยายนำต้นก็คือเป็นคนสวยก็มูในแก่ง
เพราะว่า อืม ต้องมีอะไรที่เด่นกว่าคนอื่น
อืม สวยสินะ
อืมติดฟัน แป๊บนึงไปจัดการก่อน
นี้
ซอไลฟ์ในไอจียายไปในไอจีไหม
ไม่เห็นไหมเนี่ยเขาก็ส่งอันนี้ให้เราอยู่เนี่ยอีกสักอีกสักสองนาทีแล้วกันค่อยไป
ไม่สมมติอะไรได้เกี่ยว
โอเคโอเคได้ได้
พี่เขายังส่งไอ้ดาวให้เราอยู่เลย เธอได้ตั้งปาวานเนี่ยยายได้ดาวแสดงว่ายายได้สูงกว่าเธอได้นี่
โอ้ยคันตูด <laughs> ล้อเล่นคันขา
เน็ตไม่
ทุกคนถ้าแบบใครจะส่งเลยรีบส่งมานะคะอีกสองนาทีสุดท้ายนะเพราะว่าจะไปไลฟ์ในไอจีต่อแล้ว
อุ้ยอยากไปอยู่หนาเวทีเด้
แล้ว
กลับไปเจอกันเลยหน้าเวที
เจอแล้ว เจอเลยเจอเลย
หักมาบ้องนั้นมา มันร้องว่าไงบ้าง
อ่าเน็ตคักแก
อุ้ยเธอมีคนส่งสายรัดข้อมือให้
รัดคอหรือ
เราต้องทำยังไง เอ็น พี ซี ทำงานที่สายรัดข้อมือขอบคุณค่ะ
อาจจะไม่ออก
อันนั้นรัดคอจ้ะอันนั้นรัดคอ
อ้าวเหรอ อู้
พี่บอยบอกว่าเงินเดือนออกขอเปย์น้องก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะ ไปในไอจีแล้วไม่มีใครเปย์เลยเพราะว่าเปย์ไม่ได้
เน็ตบอ
<laughs> บอลบอลเดี๋ยวถ้ากลับไทยไปเดี๋ยวเจอกันที่หน้าห้างเลยนะ
โอเค
เอ้ยหมอลำปิดวงมือใด
สู้ๆนะคะทั้งสองคนเลย
โอ้ปะวานปะวานมาอีกแล้ว
โอ้ ย อิจฉาคนที่ประวานล่ะ
ตอนนี้ไม่เห็นบอยเลย
ป้าไปในไอจีกันไหม
แหมมันได้ประวานแล้วมันก็ชิ่งเลยไงโอเค
เดี๋ยวไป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 กวนซอสเร็วบ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวไปปาวานเอ้ย <laughs> เดี๋ยวไปไอจี
เออไปไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวคุยกับ เอฟ ซี แป๊บนึง
จริงเหรอโอเคเดี๋ยวหนูไปก่อนนะ
อ่า ไปไปก่อนเลยไปบายบายบอลบอล
บาย บ๊ายบายค่ะสู้นะคะเป็นกำลังใจให้นะ
อ่า เบิ้งไลฟ์สดอยู่เด้อขืนล้ำน่ะ
ว่างๆ เจอกัน
โอเค
อืมโอเคบายบาย
บ๊ายบาย